มมัสวนกาโลอายัมปทันตา
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็ มีญาติธรรมนะครับ เอ่อ และก็ เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ มาทอดพระป่านะครับ พอดีช่วงงานแอดก็ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่วีรชัยนะครับเนาะ และนะนะครับ ก็มาร่วมสร้างโบสถ์นะครับ แล้วก็ถวาย ฉัตรนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับชาวบ้านนะครับ หลายๆหมู่บ้านแถวนี้นะครับ ที่มา ร่วมบุญกับ คณะ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวยอดร่วมบุญนะครับ เดี๋ยว แอดจะไปสรุปโค้งสุดท้ายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไหนๆก็มานะครับ เอ่อ มีพี่คนหนึ่งนะแอดเคยถ่ายครั้งหนึ่งแล้ว แต่เลขแกมาออกงวดถัดไปนะครับ ทีนี้แกฝันดีแล้วนะครับ พอเจอแอดก็จะบอกเลยนะครับ สวัสดีครับไอ้รวย
สวัสดีครับผม
จังไดเนาะได้ข่าวว่าฝันดีแม่นบ่
ฝันดีครับผม
อืม เอาให้ปังๆเด้อวันนี้
ครับผม
ไอ้ไอ้รวยฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าควายที่ผมซื้อมาใหม่อ่ะ
อืม
กระใบอ่ะ
กระเบยเนาะ
ครับมันมันตกตกอ่างอ่างไอ้น้ำ
อืม
กลมๆยังไงที่เพิ่นตักสมัยโบราณน่ะ
โอ้
แล้วมันตาย ตายแล้วทีนี้ผมผมจับขึ้นมาเป่าปากมันเลยฟื้น
อืม
มันมันตกผมเอาไปผูกไว้แล้วมันตกตกแล้วทีนี้ผมเลยจับขึ้นมาเป่าปากมันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นไก่
อ๋อ อืม
หนอนเจาะข้อไก่
อืม
หนอนตัวยาว ให้พี่น้อง เอฟ ซี ล่องตีเบิ้ง
อืม หนอนเจาะ
ไก่ไก่กับเก้าหนอนหนอนหนอนนี่หนึ่งเนาะนอ
ไก่ อืม อืม
ตื่นขึ้นมายังสิไปหาแหนบมาหยิบออกให้มันเสืออยู่นะ
โหปานว่าเรื่องจริงเนาะ
ปานเรื่องจริงครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองตีเบิ้ง
อืม
ผมก็ว่า เข้าหนึ่ง
อืม
หนึ่งเก้าหรือหกหนึ่งหนึ่งหก
อืม เอาแล้วอัน ควายล่ะ
ควายนี่ผมผม
ควาย
ตีเป็น ผมอยากเป็นห้าเจ็ดแปด
อืม
กับสามศูนย์
คันคันเป็นภาษาสุรินทร์เนาะ
ครับ
ควายพวก เขาสิแปลเป็นสาม
สาม
สามครับกระใบใบก็คือสามเลยจะเป็นสามอ๋อ
อ่างน้ำ แล้วก็เขาจับมาเป่าปาก
อืม
ปากนี่
ที่สิบแปดบ่
ครับ
แปดศูนย์สามอะไร แม่นบ่ คือตีจังไหน
อาจจะเป็นไปได้
อืมคันสามโตไหม
ครับผู้เพิ่นตีเก่งเพิ่นก็ตีได้เพราะว่า
อืม
เพราะว่าฝัน ฝันเห็นไอ้กระใบมันตก ตกบอ
อืม
แล้วจับขึ้นมาเป่าปากแล้วมันก็ฟื้น
อืม
แล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นใน ไก่
อืม
มันเจาะเจาะเจาะหัวมันเจาะปะเจาะเจาะไอ้เนื้องมัน
อืม
แล้วก็เห็นเป็นหนอน
โอ้ มันอ๋อมีหนอนมาเจาะว่าซั่น
ครับผม
อืม แต่ตีเป็นหนึ่งเก้า
ผมตีเป็น หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกมันบ่
ครับผม
อืมแล้วอย่างห้าเจ็ดแปดอืม
ห้าเจ็ดแปดก็คือจับกับเจ็ด
อ๋อ
ปากกับแปด
อ๋อ
หาหาเฮาก็จับเพื่อกัน
อืม
สามตัว
สามโตห้าเจ็ดแปด
ครับ ครับ
โอ้เนาะ อากะให้ เพื่อน เอฟ ซี ผู้ตีแม่นๆเนาะ
ครับผู้เพิ่นเพิ่นตีแม่นที่เพิ่นเพิ่นมีโชคมีลาภ
แต่ลองตี อืม
มีมีโชคมีลาภก็มาซอยสร้างโบสถ์วัดบ้านพันศรีนำมันเด้อ
อืม อืมครับผม
ครับ
ก็ อ่ะจังใดก็ เพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็ลอง เก็บไป พิจารณาเนาะ
ครับผม
น้อยรวย มีรุ่นอยู่ ลองเก็บไปพิจารณานะครับเพื่อน เอฟ ซี อ่ะวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณไอ้รวยนะครับเนาะ
ครับผม
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเลขไอ้รวยสิมาบ่ สิเข่าบ่งวดนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณไอ้รวยหลายๆคร
คัรับผม
บสวัสดีครับ